กลับมาที่ขอนแก่นครับเป็นกิจกรรมของการเลี้ยงอาหารกลางวันและมอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นครับโดยสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดขอนแก่นเลี้ยงอาหารกลางวันครับและมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นแก่ผู้ต้องราชทัณฑ์หญิงเพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ที่เรือนรับรองด้านนอกเรือนจำกลางขอนแก่นครับนางปราณีธีระภานุนายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดขอนแก่นพร้อมกับคณะกรรมการและสมาชิกแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดขอนแก่นครับ ร่วมกันเลี้ยงอาหารกลางวันและมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นให้แก่ผู้ต้องราชทัณฑ์หญิงเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา โดยสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดขอนแก่นเล็งเห็นถึงความสำคัญและให้กำลังใจผู้เป็นเพศแม่ครับตามพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงว่า เราจะไม่ทิ้งให้แม่ผู้หิวโหยไว้ข้างหลัง
ค่ะ
ในยามทุกข์ยามยากลำบากตลอดจนการให้กำลังใจผู้ต้องขังในการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าขณะต้องโทษพร้อมที่จะเข้าสู่การปรับเปลี่ยนและพัฒนาประพฤตินิสัยนะครับการฝึกอาชีพด้วยความตั้งใจเพื่อนำทักษะต่างๆกลับไปประกอบอาชีพภายหลังพ้นโทษจะได้ออกมาสู่สังคมอย่างมีคุณภาพครับ
ในโอกาสนี้นะคะได้มีการร่วมกันบริจาคเจลแอลกอฮอล์เครื่องสมุนไพรหน้ากากอนามัยให้กับเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางขอนแก่นและมีการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันและมอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์หญิงซึ่งปัจจุบันค่ะมีผู้ต้องราชทัณฑ์จำนวน 418 คนและอยู่ระหว่างการตั้งครรภ์จำนวน 4 คนไปฟังเสียงของนายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดขอนแก่นกันค่ะ
วันนี้นะคะดิฉันในนามนายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดขอนแก่นและคณะแม่ๆซึ่ง ในขอนแก่นนี้มีประมาณ100ท่านค่ะที่เป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติแล้วก็มีแม่สมทบ แล้วก็กัลยาณมิตรนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ ก็ทั้งหมดนะคะดิฉัน ได้ทำกิจกรรม3แห่งค่ะ แห่งแรกก็คือโรงเรียนตาบอดแห่งที่สองก็คือทัณฑสถานหญิง เรือนจำกลางขอนแก่นแล้วแห่งที่สามก็คือโรงเรียนราชนุเคราะห์ซึ่ง ทั้งสามแห่งเราก็